วันนี้นะคะแอดมินจะมาสอนวิธีประกอบชั้นวางกันนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเตรียมฐานชั้นวางกับแผงข้างมาได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เอียง 45 องศาแล้วใส่แผงข้างเข้าไปได้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 ก็ใส่ชั้นต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 4 แกะตัวล็อกชั้นทั้ง2แบบ โดยเริ่มจากฝาปิดด้านบนก่อน ขั้นตอนที่ 5 ใส่เข้าไปแล้วโยกซ้ายขวานิดนึง ตัวล็อกจะเข้าเองค่ะ ไม่ต้องรุนแรงนะคะ เพียงแค่โยกซ้ายขวาเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 6 พลิกด้านใต้มาใส่ตัวล็อกได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 7 ใส่ตัวล็อกเข้าไปแล้วใช้นิ้วกดตัวล็อกด้านใน จะเข้าล็อกง่ายๆเลยค่ะ
นี่นะคะ วิธีประกอบชั้นวางไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่ประกอบไม่เป็นนะคะ สามารถทักมาหาแอดมินได้นะคะ แอดมินจะส่งวิดีโอให้นะคะนี่เลย อันนี้รุ่น 2 ชั้น อันนี้รุ่น 3 ชั้น ไปทำตามกันได้นะคะ